แต่ว่าใส่ถุงมือนี่เสียด
ประมาณสองปีแล้วนะครับที่บ่าวนุ อ่าอยู่กับลอบนะครับอยู่กับลอบ ปลากดลอบปลาขะแยงมานะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับที่บ่าวนุพาพี่น้องไปเรียนรู้รู้จักกับอาจารย์ ก็ ศึกษามาเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ อ่าช่วงแรกๆเขาก็สิบ่ทันเข้าใจปานใดนะครับก็ เพิ่นสอนมาก็เฮ็ดตามไปเรื่อยๆเพิ่นก็มาบอกไปเรื่อยๆนะครับบ่าวนุก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาจน ตอนเนี้ยนะครับผมคิดว่า มันสมบูรณ์แบบแล้ว นะครับ สำหรับ อ่า รูปแบบที่บ่าวนุเฮ็ด ก็สิบ่คืออาจารย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันมีข้อจำกัดในการจัดส่งนะครับเวลาเรา ขาย เวลาบ่าวนุขายให้ อ่า พี่น้องแฟนๆต่างจังหวัดเนาะ มันก็สิบ่คือของอาจารย์เป๊ะนะครับ คือกันบ่ได้ <laughs> มันส่งบ่ได้นะครับ ของอาจารย์มันสิยาวเมตรหรือเมตรกว่าๆนะครับของบ่าวนุสิยาวประมาณเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ประมาณนี้ นะครับ กะ ผลที่ได้กะจังที่พี่น้องเห็นหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับตอนนี้ เป็นช่วง เดือนตุลาเนาะ เดือนตุลานะครับน้ำในแม่น้ำของบ้านบ่าวนุนี่สิลงเด้ นะครับเป็นช่วงปลาลงนะครับ กะ น้ำก็สิแห้ง ลงเร็วแห้งนะครับบ้านบ่าวนุนี่น้ำมันสิบกลงเร็วแห้ง อ่าบางครั้งบางเทื่อนะครับถึงกับค้างโคกก็มีนะครับ จังมื้อเนี่ยบ่าวนุคิดว่ามันต้องค้างโคกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ตอนรอบค้างโคกมันมีหยังถืกบ่นะครับมันก็สิมันเกินไปบ่พี่น้อง <laughs> นะครับ บ่าวนุบ่แม่นหยังดอกครับบ่าวนุตั้งใจ ดักค้างโคกเพื่อสิเอากระปูนะครับ ให้ให้กระปูมันเข้ากระปูมันบ่ได้ไปนำน้ำอย่างเดียวนะ เวลาเวลาน้ำลงมันย่างไปทั่วนะครับย่างไปทั่วไปส้นกระบังเฮามันก็เลาะเลาะเข้ากระบังนะครับตั้งใจเลยมื้อนี้นะครับ ตั้งใจกะว่าสอดแจ้งนี่ต้องค้างโคกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวบ่าวนุพาไปเบิ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ อ่า ท้ายๆฤดูกาลเนี่ยนะครับบ่าวนุคิดว่า มันเคยมีอยู่คลิปนึงนะครับ ที่ผมเอาเหยื่อใส่เข้าไปในลอบ นะครับลอบอันนี้ละนี่บังไม้ไผ่นี่นะครับ ผมเอาเหยื่อใส่ไปใส่เข้าไปในลอบ แล้วเอาไปล่องว่างข้างฝั่งเบิ่งปรากฏว่าปลาเข้านะครับ เออมันก็เป็นจุดไอเดียของบ่าวนุขึ้นมาว่า เดี๋ยวน้ำลงนะครับบ่าวนุสิพยายาม เฮ็ดให้มันเป็น ใส่งานแทนตุ่ม แทนตุ่มปลาตะเพียนนะครับ ก็สิเอาข้าวโพด ขั่วข้าวโพด ผสมห้ำยัดใส่บังคือกันคืออันนี้ละนะครับอาจสิเป็นใหญ่กว่านี้จักหน่อย ก็สิลองเบิ่งนะครับพี่น้องก็ติดตามถ้าเบิ่งว่ามันสิ work บ่ work เนาะ แต่พวกหนูคิดว่ามันต้อง work นะครับ เนี่ยขนาดเอามาวางไว้ฝั่งน้ำธรรมดามันก็เข้านะครับ แต่ก็สิลองอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิฟักโครงไก่นะครับฟักโครงไก่ ใส่หัวอาหาร ยัดลองเบิ่งนะครับ ยัดเข้าไปในบั้ง ไม้ไผ่อันนี้ละนะครับ พี่น้องอยากรู้ว่ามันสิ ได้ผลบ่ได้ผลกะ ติดตามเบิ่งแต่มื้อนี้เราไปเบิ่งรอบค้างโคกเขาก่อนพี่น้องว่ามันสิหมานบ่ครับไปครับ ครับพี่น้องครับ ดักรอบตรงนี้จนน้ำแห้งนี้จากรอบ <laughs> นะครับ แห้งไปเลย นะเบิ่งครับ เห็นขยุบขยับอยู่ในหลอบมันเป็นปลาอย่างน้อ น้ำแห้งนี้จากเลย <laughs> อยู่จนอยู่จนน้ำแห้งอะ <laughs> ต้องเก็บแล้วครับมัน โอ้ยใส่ไปก้อนพี่น้องกระปู โธ่กระปูพี่น้อง พัดปลาขะแยง ปลากดปลาขะแยงกันยังถือกอยู่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย นั่นน่ะ เห็นปะ โธ่กระปูแม่แซ่กระปูจักหลังครับ เอาน่ะ <laughs> ไผว่ามันเบิดบ่เบิดพี่น้อง เฮ้ย เออว่ะ ใส่เอากระปูก็ได้ครับ นี่ ข้อหน่อย กบกระถือกเอา <laughs> มือนี่มัน โอ้พี่มาเบิ่งพี่ คอ กับกระปูพี่น้องโอ้แก้ม มือนี้ได้กระปูเต็มเต็มเลยครับ โอ้ ดูนะ <laughs> กระปู อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้หลังนี้ตายก็หมอง เบิ่งชัดๆอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาขันแยง เอาน้ำแห้งปานนี้มันยังเรียนเสยอยู่ ทางนี้มีกบตัวหนึ่ง ปู เออหลังนี้มันก็หมู เบิ่ง โอ้กบฟู โอ้กบ นี่เอ้ยกระปู <laughs> นี่ ทั้งปูทั้งหอยทั้งปลาคอ ทั้งปลาดุกเออ สุดยอด นี่ เบอร์พี่น้องเลย กระปูเต็มคุ เฮ้ย ครับพี่น้องครับใส่ไปขึ้นสองหลัง ใส่กระปู <laughs> ในระหว่างที่เขาสิเตรียมตัวไปใส่เบ็ดนะครับบัดนี้ ครับ ใส่ขึ้นไว้สองหลัง เอากลับบ้านไปพักกันสองหลัง งานหลายครับไป โอ้โหเต็มคูเลยมือนี้ ปาด <laughs> กระปู <laughs> น้ำบกเบิดแล้วพี่น้อง ใส่ไปได้เห็นถือจม <laughs> ใส่เห็นถือกระปูพี่น้อง ปูเครื่องคู่บนนะ
เอากระจาดมาก็
เอาหนานี่เขาก็กินปูตัว
เฮ้ย
หากบนั่นน่ะโตมันน่ะ
ไหน
นะ เออจบ เท่เลยป่านนี้เดี๋ยวไปหา
เอาเบิ้งเลขเอา
กบเถ่าตัวหนึ่ง
ตัวไหนน่ะ
<laughs> กบเถ่าตัวหนึ่ง
มันปลาอะไร
ปลาสลิด บ่อใดบุ
เอี่ยง
ปากแย่ง
แต่ว่าใส่ถุงมือนี่เสียด <laughs> เอามันจะลอย
เกือบเกือบไม่เสียซื้อรอปลาขะแยง ยังได้อยู่จะครึ่งโลอยู่แล้วมั้งนี่ ตัวใหญ่เลยมันโอ้บึกบึกเลย